หลังจากที่ออกมาเคลียร์ประเด็นนะคะ ปัญหาครอบครัวต่างๆ เรื่องของมือที่3 ก็รู้สึกได้ว่าหนิงปณิตาจะได้รับกำลังใจล้นหลามเลยนะคะคุณผู้ชม ล่าสุดเนี่ยก็มีการออกมาโพสต์ข้อความนะคะ บอกว่าขอบคุณทุกๆคนนะคะที่เข้าใจส่งกำลังใจมาให้ จริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนเซนซิทีฟไม่ได้เข้มแข็งอย่างที่ทุกคนเข้าใจ ร้องไห้ กรี๊ด เหวี่ยง มึน ผ่านมาทุก step แต่แค่ได้รับการ support ที่ดีจากลูก หม่าม้า น้องสาว และเพื่อนๆทุกคน โจทย์ของชีวิตแต่ละคนไม่เหมือนกัน คำตอบของแต่ละปัญหาก็ไม่เหมือนกัน และเธอก็บอกว่าขอส่งกำลังใจและกำลังดีๆที่หนิงได้รับมา ต่อให้กับทุกคนที่มีปัญหานะคะ ชีวิตคนเรามันไม่ง่าย มันท้าทายเสมอ ไม่ว่าจะเรื่องสมหวังหรือผิดหวังก็ห้ามสิ้นหวัง จะท้อแท้แค่ไหนก็ท่องเอาไว้ว่าวันพรุ่งนี้มันต้องดีกว่านี้แน่นอน ก่อนที่จะมีการตัดสินใจพูดว่า เธอบอกนะคะว่าครั้งนี้เนี่ยยอมรับว่ากลัวมาก แต่อย่างไรซะคนเราต้องเผชิญกับความจริง และต้องยอมรับมันให้ได้ ทุกจุดจบจะมีจุดเริ่มต้นเสมอ ทุกเส้นทางจะถูกคิดไว้ แล้วแต่ทางที่เลือกเดิน มันขึ้นอยู่กับตัวเรา แฮชแท็ก ให้ที่ดีคือให้อภัย ให้ต่อไปคือให้โอกาสตัวเอง แฮชแท็ก กังวลให้น้อยลง ยิ้มให้มากขึ้น แฮชแท็ก ยิ่งแคร์น้อยลงเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีความสุขมากขึ้นเท่านั้น แฮชแท็ก ก็แค่ล้มเลิกในวันนี้ ไม่ใช่ว่าวันพรุ่งนี้จะไม่ไปต่อ นี่คือสิ่งที่เธอออกมาโพสต์นะคะคุณผู้ชม ก็เชื่อว่าหลังจากที่มีการออกมาเคลียร์ประเด็น แล้วก็ได้รับกำลังใจที่ดีๆแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม ก็เชื่อได้ว่าจะทำให้ตัวเธอและครอบครัวก้าวข้ามไปอย่างสมบูรณ์แบบได้นะคะคุณผู้ชม